สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ อันนี้ Photoshop นะฮะ Photoshop ปกติแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ที่เขาสอนทำ อ่า ให้ภาพมันคมเนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้คำสั่งนี้นะ เขาจะ duplicate layer ขึ้นมา ใช้ Ctrl J นะครับ ใช้ Ctrl J ก็จะ duplicate layer หรือว่าเราจะใช้วิธีกดที่ background แล้วก็ลากมาที่ตัวกระดาษพับนี่นะ ก็จะขึ้นเหมือนกัน แต่ถ้าเราทำบ่อยๆ เราใช้ Ctrl J จะสะดวกกว่านะ Duplicate Layer ขึ้นมาคือ Copy มันขึ้นมานะ แล้วก็มาที่ Sharpen ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เขาจะ โอ้ เขาจะใช้นี่ High Pass เขาจะใช้ High Pass วิธีใช้ High Pass เนี่ย ก็เราจะไม่มีข้อจำกัดแล้วนะว่าจะต้องใช้ Radius เท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าโดยที่เขาทำกันส่วนใหญ่แล้วเนี่ย จะให้แค่เป็นรายละเอียดเล็กๆนะ เป็นลายเส้นเล็กๆเท่านั้นเองนะ ไม่งั้นมันจะแตกเป็น noise นะอย่างนี้ แล้วก็ไปเปลี่ยนโหมดเป็น Overlay อ่า นี่จะเป็นวิธีการทำ High Pass แบบหนึ่ง ไปทำให้ภาพคมขึ้นมา ที่เขานิยมใช้กัน บอกว่า เอ่อ เหมือนถ่ายด้วยเลนส์คุณภาพสูง จริงๆเวลาเราซูมเข้าไป ไม่ว่าจะทำ Sharpen หรือว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย noise ก็มา ยิ่งเวลาเราถ่ายในที่แสงน้อย ไอ เอส โอ สูงเนี่ย จะทำ Sharpen เนี่ย noise จะมาเยอะมากนะฮะ แม้กระทั่งวิธีนี้ก็ตามเหอะ noise จะมาเยอะมาก แต่วิธีการทำ อ่า ไม่ให้ภาพแตกเนี่ย เราทำ sharp ก็จริง แต่เราจะเอาแค่บางส่วนของ Sharpen ก็พอนะ แต่ว่างานมันจะค่อนข้าง ค่อนข้างเสียเวลามาก Alternate นะครับผม ปิด Mask มันไป อ่า Alternate แล้วก็คลิกที่ตรง Mask นะฮะ ให้มันปิดไป แล้วใช้แปรงทาเอา ที่เขาทำกันนะฮะ อย่างนี้ อ่า เราเอาแต่ เอาแต่ส่วนที่จำเป็นต้อง ต้องยอมให้มี noise เกิดขึ้น แต่เราจะไม่เอาทั้งหมดนะ อย่างนี้ อ่า ทำไป ทำขอบแว่นนะ ให้มัน sharp ให้มันคม โดยที่เราจะไม่ต้องไป ไปให้ภาพเนี่ย ให้หน้าคนเนี่ยมี noise นะ หรือว่าปากเปิกนี่จริงๆก็ทำได้ แต่วิธี High Pass เนี่ย ผมไม่ชอบนะครับ ผมไม่ชอบ เพราะผมมีความรู้สึกมันไม่คุ้มกับการทำ Sharpen เลย เราเราลองใหม่ เราไปที่ background อันนี้เราปิดไปกัน เราไปที่ background นะ แล้วก็ Ctrl J หรือว่าเอาไปที่ลากไปที่ข้างล่างเหมือนเดิม เสร็จแล้วเรามาที่ Sharpen นะฮะ ไป Smart Sharpen นะฮะ เราก็นี่เลย ภาพที่ได้จะเข้มขึ้น เข้มขึ้น แล้วก็คม แล้วก็จะมีการลดน้อยลงด้วยนะตั้งประมาณนี้เลย เราก็ลองปรับแต่งเอาเองก็ได้นะครับ เอาตามสะดวก แต่จะเสียเวลานิดนึง เดี๋ยวรอก่อนนะฮะตรงนี้ ผลที่ได้อะค่อนข้างต่างกันนะค่อนข้างต่างกันเลย เพราะว่า Sharpen เนี่ยบางทีทำ High Pass เนี่ย เดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูแล้วกัน ความต่างของมันนะอันนี้ใช้ Smart Sharpen ภาพก็จะดูมีมิติเพิ่มขึ้นด้วย ไม่ใช่แค่คมอย่างเดียว แต่อันเนี้ยจะได้แค่คมเท่านั้นเอง คมแบบเป็นส่วนๆ ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีมิติเพิ่มขึ้นมาให้ ผมชอบเป็น Smart Sharpen มากกว่า แต่เวลาใช้ผมใช้ร่วมกันนะ อย่างนี้ผมก็จะปิดเหมือนกัน ปิด แล้วก็ใช้แปรงเนี่ย ถูเฉพาะเป็นส่วนที่เราต้องการเท่านั้นเอง เพื่อไม่อยากให้มันมันมีน้อยมากวนเราเยอะๆ เราก็เอาเฉพาะแค่บางส่วนที่เราอยากได้ก็พอ อย่าไปเอาทั้งหมด ที่เราต้องการเน้นก็พอนะฮะ ตัวไหนที่มันจะต้องเบลอก็ปล่อยมันเข้าไป ส่วนตรงผิวหนังเราพยายามอย่าไปยุ่งกับมันดีที่สุดนะตัว Smart Sharpen เนี่ยมันจะให้มิติด้วยนะ ทำแค่ขอบๆก็พอแล้ว อย่าไปอย่าไปทำมันเยอะ เนี่ยเราก็ทำประมาณนี้ ตัวหนังสือก็จะได้คมขึ้นด้วยเห็นไหม เอาแค่นี้ก่อน แล้วเราก็ตัว High Pass เนี่ยเราจะใช้แค่ขอบเอง ขอบเลย ขอบจริงๆ อย่างอื่นเราก็จะไม่ใช้เลยนะครับ ใช้พวกนี้ได้ น้อยเกิดก็ไม่เป็นไร จะคมขึ้น แต่ว่ามันจะไปคมเน้นเน้นที่เส้นขอบซะมากกว่า อ่าครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะ ก๊อปตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็จะ merge Control E นะฮะ merge ให้ดู อันนี้คือผ่านขั้นตอนการทำ Smart Sharpen ไป แล้วก็ High Pass ในส่วนที่ต้องการเน้นเส้นขอบ ผมแยกกันนะ ไม่ไม่เอา ไม่เอา High Pass มาทำทั้งหมด ไม่งั้น มันก็จะ คมได้แต่คม แล้วเพิ่มน้อยไปเปล่าๆ ไม่มีประโยชน์ นะฮะ มันก็น้อยเดิมๆเนี่ย แทบจะ ผมว่ามันแทบจะแบบ ไม่ค่อยมีผลเลยอะนะฮะ แต่เราได้ความ ความคมขึ้นมา เนี่ย เห็นไหมครับ เราได้ความคมขึ้นมา เดี๋ยวเราจะไปลองเพิ่มตรงพื้นนี้ให้มันคมขึ้นมา แล้วก็กลับไปที่นี้ใหม่ๆไม่ยังไม่ต้องเหมือนกลับย้อนกลับไป ใน history นะครับ ใน history ย้อนกลับไป เดี๋ยวจะได้ให้เห็นชัดๆกัน ว่า มันคมแล้วก็ไม่ไม่ได้สร้างน้อยอะไรให้มาก อ่ะอันนี้ เดี๋ยวเรามาดู นะเห็นไหม มันจะไม่ค่อย รบกวนมีน้อยรบกวนนะ นี่ถ้าอันเนี้ย ก็พอได้นะครับ เพราะว่าเราเรา ตั้งค่อนข้างน้อย ถ้าตั้งเยอะเนี่ย ตั้ง High Pass เยอะนี่น้อยมาเลยนะครับ ประมาณนี้ เหมือน shift มามาอันที่เราล่างสุดกับบนสุดนี้เราก็ shift คลิกอันบนสุดแล้วก็อันล่างแล้วก็ shift ไป แล้วก็ Control E merge กันขึ้นมา มาดูกัน อ่าเห็นไหมฮะคมขึ้นมาทันที ส่วนที่เป็นข้างเป็นที่ไม่ใช่ผิวคนน่ะเรายอมให้มีน้อยพอรับได้นะ แต่ส่วนที่ผิวคนพยายามหลีกเลี่ยง ใช้ High Pass หรือว่าคำสั่ง Sharpen โดยทั่วไป จะดีที่สุด ยิ่งถ่ายกลางคืนด้วยนี่ ไอ เอส โอ สูงๆนี่ยิ่งยิ่งโหดร้ายเลย อ่ะโอเค งั้นผมก็ เอาเท่านี้ อาจจะแตกต่างกับคนอื่นที่เขาแนะนำนะ เพราะว่าผมว่ามัน High Pass มันง่ายไป แล้วผลที่ได้มัน ไม่เห็นจะ ดีอย่างที่เขาว่านะ มันได้แต่คมเส้นขอบจริงๆ แต่มันไม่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 ได้ช่วยทำให้มิติมันดูดีขึ้นเลย นะ มันก็ได้แต่คมแค่นั้นไม่ไม่ค่อยมีผลหรอกครับอย่าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ อ่ะโอเคครับครับผมสวัสดีครับที่อุตส่าห์ติดตามนะฮะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์เพจด้วยนะ ถ้าถ้า กดก็ได้ แบบเผื่อจะได้ติดตาม ดูคลิปย้อนหลังบ้างอะไรบ้าง เวลาผมลง คลิปอะไรเงี้ย ขอบคุณครับผมหรือว่าจะติดตามใน YouTube ก็ได้ นะฮะขอบคุณครับ แค่นี้แหละครับ